polymer คืออะไรใช่ไหม polymer สำหรับทั่วไปจะเป็นก็เป็นพวกพลาสติกขวดน้ำหรือเปล่าอ่ะใช่มันก็ถูกส่วนหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่าในทางวัสดุศาสตร์พอลิเมอร์เนี่ยมันเป็นมากกว่านั้นนะครับสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกในช่องของผมนะครับก็เลยอยากจะมาทำความรู้จักให้ทุกคนได้รู้จักผมกันนะครับผมชื่อตีนะครับผมเป็นวิศวกรพอลิเมอร์นะครับทำอยู่ในการดูแลของฝ่ายวิจัยและพัฒนาวัสดุให้เหมาะกับโรงงานนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel TeeLogic นะครับจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับแนววิศวกรหรือวัสดุในเชิง logic นะครับว่าวัสดุที่เพื่อนๆใช้งานทั่วไปอยู่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปหรือว่าคุณสมบัติลึกๆแล้วเนี่ยในทางพอลิเมอร์หรือทางวัสดุเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะทุกคน เคยสงสัยไหมเวลาที่แบบซื้อของมาใช้งานอ่ะเช่นอะไรดีอ่ะเช่น ขาตั้งอย่างเงี้ยทุกคน เราจะรู้ได้ไงว่าสินค้ามันเป็นเกรดดีนะ นอกจากเป็นแบบวัสดุแหละเออเราก็จะดูได้เนาะจากชื่อมันว่าเป็นอลูมิเนียม เหล็กหรือสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมทุกคนแต่วันนี้จะมาเจาะลึกในแนวของเชิงให้ความรู้นะทุกคนหรือว่าจะเป็นตัวของเนี่ยนะขาตั้งที่วางโน้ตบุ๊กนะมันก็จะมี หลายประเภทใช่ไหมอย่างเช่นที่ซื้อกันในแอปส้มเนี่ยมันจะเป็นแบบอลูมิเนียมล้วนเลยหรือว่าเป็นแบบ เอ บี เอส หรือเป็นพลาสติกนะทุกคนว่ามันต่างกันยังไงนะเนี่ยอะไรเชิงประมาณพวกนี้นะทุกคนแต่ว่าของผมเนี่ยไปแนวลึกของทางพอลิเมอร์มากกว่านะครับพอลิเมอร์คืออะไรใช่ไหมพอลิเมอร์สำหรับทั่วไปจะเป็นก็เป็นพวกพลาสติกขวดน้ำหรือเปล่าอ่ะใช่มันก็ถูกส่วนหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่าในทางวัสดุศาสตร์พอลิเมอร์เนี่ยมันเป็นมากกว่านั้นนะครับเอาแค่ชื่อก่อน poly poly นะมันจะมี poly แล้วก็เมอร์ใช่ไหมทุกคนรวมเป็นพอลิเมอร์ poly ก็คือแปลว่าเป็นจำนวนมากๆนะครับทุกคนพอลิเมอร์ก็คือเหมือนเป็น unit unit หนึ่งหลายๆ unit มารวมต่อๆกันนะครับทุกคนพอลิเมอร์ก็เป็นเหมือนหน่วย unit หนึ่งหรือว่าแต่ละ unit จำนวนมากๆมารวมตัวกันนะครับผมก็เลยเป็นพอลิเมอร์ที่รวมกันแล้วจะได้เป็นวัสดุหรือการเชื่อมโยงโมโนเมอร์โคพอลิเมอร์นะครับทุกคนเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยไปแยกแยะกันอีกทีนึงโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วเรารู้จักคำว่าพอลิเมอร์แล้วแล้ววิศวะพอลิเมอร์คืออะไรเคยสงสัยไหมครับทุกคนทุกคนบอกว่าไม่หรอกเนาะวิศวะก็คือแนวของการคิดทางตรรกศาสตร์หรือว่าเชิงคำนวณนะครับผมแล้วก็รวมกับพอลิเมอร์ก็เป็นวิศวกรพอลิเมอร์ที่คิดก็คำนวณในด้านของ polymerization หรือว่าการที่เป็นหน่วยพอลิเมอร์ควบรวมมาเป็นวัสดุที่ใช้นะครับในการทำงานในอุตสาหกรรมพอลิเมอร์ก็มีหลายประเภทนะครับผมอย่างเช่นยางก็เป็นเหมือนกันนะยางพาราจำพวกยาง rubber อ่าเส้นใยและสิ่งทอทุกคนก็นับเป็นพอลิเมอร์นะในอุตสาหกรรมนะพวกพลาสติกพลาสติกต่างๆหรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับอย่างเช่นพวก pigment สี catalyst ส่วนส่วนส่วนผสมเคมีที่จะรวมกันแล้วได้ตัวของทางวัสดุที่เป็นชิ้นงานนะหรือว่าจะเป็นพวกแบบ flexible packaging นะอันนี้น่าจะได้เห็นทั่วไปพวกว่าซองถุงใส่อาหารต่างๆนะพวกกล่องโฟมพวกขวดน้ำขวดใสพวกอ่าถุงหูหิ้วถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มซองใส่อาหารสัตว์ซองใส่พวกขนมอะไรอย่างเงี้ยคือล้วนเป็นพอลิเมอร์ทั้งหมดเลยนะครับเอาเป็นว่ามันมีเยอะม มากๆโปรโมทนะครับว่าถ้าใครสนใจที่จะเรียนจะสนใจในแนวของวิศวะก็ได้ polymer เนี่ยคือคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้น้องๆที่จะเข้ามาเรียนต่อหรือว่ากำลังเรียนอยู่ตอนเนี้ยเออยังไม่รู้เลยว่าพี่เออเข้าทำงานอยากเข้ามันมีโรงงานไหนหรือว่าทำงานประเภทอะไรได้บ้างนะคือมันสามารถไปได้หมดนะอย่างเช่น automotive อย่างเงี้ยมันก็มีทาง polymer เป็นองค์ประกอบใน unit นั้นนะคือของใช้ในประจำชีวิตประจำวันล้วนทุกอย่างแทบจะเป็น polymer หมดเลยมันก็จะมีคลิปแนะนำเพิ่มเติมรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับวัสดุต่างๆนะของทางมหาลัยที่ผมเรียนอยู่เขาแนะนำเดี๋ยวขึ้นตรงนี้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 ประมาณนี้